นายธนพสิริปิยนาคผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีนำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์อุบลราชธานีแต่งกายชุดไทยมาในธีมดำดงที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้มาเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพักผ่อนคลายร้อนในเทศกาลสงกรานต์เที่ยวสงกรานต์บ้านนาแอทสวนสัตว์อุบลราชธานีซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ประชาชนได้คลายร้อนและสืบสานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทยสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวโดยนักท่องเที่ยวจะได้ร่วมกิจกรรมชุ่มฉ่ำกับเส้นทางสายน้ำอุโมงค์ดอกสะแบงสนุกสนานเล่นน้ำในสระน้ำตกเด็กเพลิดเพลินไปกับดนตรีในสวนสืบสานประเพณีส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวชมความน่ารักของมาสคอตพาเพลินและบัตรผ่านประตูแลกเล่นเกมในงานไม่ว่าจะเป็นเกมปากระป๋องมหาสนุกเกมปาลูกโป่งโป่งชึ่งเกมไข่ปลาหันษาพร้อมรับของรางวัลที่ระลึกมากมายโปรโมชั่นพิเศษมาสี่จ่ายสามเฉพาะบัตรผ่านประตูผู้ใหญ่คนไทยเท่านั้นตลอดเดือนเมษายนลูกค้า เอ ไอ เอส ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า True Move และ ดี แท็ก ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า สอง เจ็ด หก หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า แฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานีอุบลสู่
ก็ในช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับทางสวนสัตว์อุบลนะครับ ก็เริ่มจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ชุ่มฉ่ำกับซุ้มน้ำนะครับรวมทั้งซุ้มลอดซุ้มดอกสะแบงนะครับแล้วเด็กๆนะครับก็ชวนเชิญเด็กๆมาเล่น สระน้ำตกเทียมนะครับซึ่งเราเปิด ให้บริการแค่ สิบสองถึงสิบหก เท่านั้นนะครับสามารถลงพาเด็กๆมาเที่ยวได้นะครับก็กิจกรรมก็มีในเรื่องของการเข้ามาชมสวนสัตว์แล้วนะครับสามารถที่จะนำบัตรหางบัตรมาร่วมเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมปาโป่งนะครับหรือ ปากระป๋อง ช้อนไข่ปลาเพื่อรับของที่ระลึกกลับบ้านนะครับเราเตรียมไว้มากมายนะครับก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวชมในสวนสัตว์นะครับแล้วเรายังมีเรื่องของการนำมัสคอตนะครับมาให้พวกเราได้ถ่ายรูปแล้วก็ทำพาเหรดพาเพลินนะครับในช่วงของช่วงเวลาต่างๆรวมทั้งกิจกรรมพิเศษนะครับจากที่เรามีการโชว์แสดงความสามารถชีวิตสัตว์ วันละสองรอบนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เราก็ สมนาคุณให้ทุกท่านนะครับจะเพิ่มเป็นสามรอบให้เราได้ชมการสามารถสัตว์อย่างทั่วถึงนะครับรวมทั้ง เรายังมีในเรื่องของช่วงเมษานะครับมีเรื่องของการโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่คนไทยนะครับถ้ามาสี่คนสวนสัตว์จะลดให้หนึ่งคนคือเสียแค่สามคนนะครับรวมทั้งเด็กนะครับก็จาก อ่าสี่สิบ บาทก็ลดเหลือ ยี่สิบ บาทนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีของค่าย โปรโมชั่นของค่ายมือถือไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส นะครับ เอ ไอ เอส นี่ถ้าเราเข้ามาหน้าประตูสวนสัตว์ก็สามารถ เอามาแลก นะเป็นส่วนค่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือแม้กระทั่งผู้ที่ใช้ True หรือ เครือข่าย ดี แท็ก นะครับทางสวนสัตว์ก็มีโปรโมชั่นลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับนัก ท่องเที่ยวที่กลับมาจากต่างจังหวัดนะครับมาอยู่ในเมืองอุบลแล้วนะครับมาเที่ยวสวนสัตว์อุบลและจะได้เห็นความกิจกรรมมากมายรวมทั้งสัตว์ป่านะครับที่น่ารักและช่วงเมษายนนี้เราก็มีการทำกิจกรรมเรื่องคลายร้อนให้สัตว์ป่านะครับสัตว์ป่าก็จะอยู่อย่างมีความสุขพวกเราก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาผ่อนนะครับมาพักผ่อนในสวนสัตว์อุบลก่อนที่จะไปที่อื่นนะครับก็มาเที่ยวสวนสัตว์อุบลก่อนนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านครับผม